สวัสดีครับจากร้าน Super KK Shop นะครับวันนี้เราอยู่กับรถ ฮุนได H-1 นะครับเป็นรุ่นดีลักซ์นะครับ ตัวที่มีกล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะกล้องรอบคันเดิมนะครับใช้งานร่วมกับจอใหม่นะครับ นี่ กล้องถอยหลังเดิมใช้งานได้นะครับ สามารถกดโหมดดูกล้องหน้าได้นะครับนี่ แบบนี้แล้วก็ถอย นี่ สามารถทำได้นะครับแล้วก็ อันนี้ที่สำคัญเลยนะครับเป็นจอตัวใหม่ของ Alpha นะครับรุ่นตัวนี้เป็นแรม 4Q9 นะครับสามารถเล่นแยกจอหน้าจอหลังได้นะครับอันนี้ฟังก์ชันใหม่นะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน สมมุติเราเปิดอันนี้อยู่นะครับ YouTube นะครับ เราสามารถกดไอคอนตรงนี้นะ นี่ครับ ปึ้งกดไปแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่นะครับกดสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกแอปที่ต้องการดีดไปตอนหลังนะปุ๊บ ไปแล้วนะครับ อันนี้ข้างหน้าเปิดเป็นแอปแผนที่อยู่นะเรามาดูแอปด้านหลังนะครับ นี่ นะครับ ด้านหลัง เป็น YouTube นะครับที่จอเพดานเดิมนะครับที่เป็นพับไฟฟ้านะครับส่วนด้านหน้านะครับเป็นแผนที่นะพอดีแสงมันจ้านิดนึง ครับก็ประมาณนี้นะครับฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ โอเคครับสนใจงานติดตั้งก็สอบถามได้ที่ร้าน Super KK Shop นะครับสวัสดีครับ